คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตาลุกวาวไปตามๆกันนะคะเมื่อหนุ่มยิวฉัตรมงคลสามีของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังค่ะอย่างสาวเจนนี่รัชนกนะคะได้มีการออกมาประกาศรับสมัครเลขาด้วยค่าตอบแทนสูงลิบค่ะกว่าครึ่งแสนแถมสวัสดิการเนี่ยจุกๆอีกด้วยนะคะแต่รับสมัครเพียงผู้ชายกับ แอล จี บี ที คิว เท่านั้นโดยทางด้านนะคะของหนุ่มยิวเองเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ข้อความค่ะผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยหนุ่มยิวนะคะก็ระบุข้อความค่ะบอกว่ารับสมัครเลขาติดตัวผมเงินเดือนเริ่มต้นนะคะ ห้าหมื่น กินฟรีอยู่ฟรีกรุงเทพเนี่ยทักมาเลยผมพิจารณาด้วยตัวเองนะคะเป็นรายคนงานเลขาผู้บริหารถ้ายังไม่รู้ว่าต้องส่งรายละเอียดอะไรมาก็แปลว่าไม่ผ่านแล้วตั้งแต่แรกครับไม่ต้องงงนอกจากนี้นะคะยังมีการเผยถึงเหตุผลที่รับสมัครแต่ผู้ชายกับ แอล จี บี ที คิว เอาไว้อีกด้วยค่ะบอกว่าทำงานกรุงเทพติดตัวผมกินฟรีอยู่ฟรีเวลาการทำงานเนี่ยยืดหยุ่นมากๆนะคะดูแลผมคนเดียวถ้าเป็นชายหรือ แอล จี บี ที คิว เนี่ยจะดีมากเพราะเมียหึงผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยก็ได้ถ้าเก่งจริงใครมีความสามารถอะไรใส่เรซูเม่แล้วส่งมาในแชทเลยครับผมพิจารณาด้วยตัวเองถ้าไม่รู้ว่าจะต้องส่งรายละเอียดอะไรมาก็แปลว่าไม่ผ่านแล้วในเบื้องต้นครับไม่ต้องตกใจขณะที่ต่อมานะคะทางด้านของหนุ่มยิวเองคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะว่ามีคนสมัครมาเพียบแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะสำหรับเลขานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ แอล จี บี ที คิว ที่เข้าตาและมีผู้หญิงเก่งๆเนี่ยสมัครมาเยอะแต่ยังไม่ตัดสินใจรอมีอนุมัติแต่เปิดตัวเลขาเมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าเลขาจะเป็นที่รู้จักโดยอัตโนมัติแน่นอนขอคนจริตเลิศๆนะอยากได้พี่เทยเก่งๆทั้งนี้คุณผู้ชมขาหนุ่มยิวเนี่ยยังได้มีการโต้กลับนะคะคนที่ดราม่าหาว่าโพสต์หาแสงอีกด้วยค่ะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้จ้างทำข่าวที่รับสมัครเลขาเนี่ยเพราะว่าเพิ่งเปิดคลินิกนะคะมูลค่าเฉียดร้อยล้านจึงอยากได้คนเก่งๆเนี่ยมาช่วยงานค่ะผมหาเลขาไม่ได้หาแสงซึ่งหลังจากเกิดเรื่องราวดราม่านี้ขึ้นมานะคะทางด้านฝั่งของสาวเจนนี่รัชนกค่ะก็ไม่ขอทนออกโรงปกป้องสามีนะคะหลังมีคนคอมเมนต์แรงค่ะว่าเงินเดือนสูงเนี่ยเพราะไม่ได้ทำแค่งานเลขาหรือเปล่าโดยสาวเจนนี่นะคะก็โพสต์ข้อความผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอค่ะบอกว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงคิดว่าการที่ยิวรับสมัครเลขาเงินเดือน ห้าหมื่น บาทถึงเป็นคอนเทนต์บางคนเนี่ยคอมเมนต์แย่ไปถึงว่าถ้า ห้าหมื่น บาทอาจจะต้องทำมากกว่าหน้าที่เลขาทุกวันนี้เลขาของเจนนี่เงินเดือน สี่หมื่น บาทค่าคอมสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น จนถึงแสนกว่าทุกเดือน งานเลขาไม่ใช่งานง่ายๆต้องเก่งหลายด้านความจำต้องมีสื่อสารต้องเก่งโซเชียลก็ต้องเข้าถึงตัดต่อก็ต้องมีความรู้อยู่บ้างแถมยังต้องตัวติดผู้บริหารตลอดและต้อง standby ตลอดเวลาจริงๆ ห้าหมื่น อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับความสามารถของบางคนไม่เห็นจะต้องมีดราม่าเลยค่ะและการที่ยิวรับสมัครทั้งผู้ชายและ แอล จี บี ที คิว เพราะความสามารถเนี่ยไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศสภาพและเขารู้ดีว่าถ้าเขารับผู้หญิงมาอาจจะมีดราม่าตามมาทีหลังหนูว่าเขาก็รอบคอบดีนะแต่ทำไมถึงยังมีดราม่านอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะทางด้านสาวเจนนี่รัชนกเธอเองก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของเธอเพิ่มเติมอีกด้วยซึ่งสาวเจนนี่ก็บอกนะคะว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่าหนูจะไม่ปรงหรือไม่เข้าใจหนูแค่อยากโพสต์ในสิ่งที่หนูอยากโพสต์แค่นั้นเองเพราะคนอย่างหนูเนี่ยไม่มีดราม่าไหนเอาหนูลงได้หรอกค่ะเรื่องแค่นี้จิบจิบมากแล้วก็มีข้อความต่ออีกด้วยนะคะที่บอกว่าแล้วช่วงนี้สามีบินไปต่างประเทศบ่อยเพราะฉะนั้นเลขาก็อาจจะต้องมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับภาษาอยู่บ้างหรือถ้าไม่มีก็อาจจะพิจารณาเป็นพิเศษซึ่งคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกเลยว่างานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายก็เป็นว่านะคะหลังจากนี้ค่ะเรื่องราวดราม่าดังกล่าวนี้จะจบลงยังไงอ่ะอันนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ